裏返すんですよね。
それで、これをやりながらね、こう持って、バンバンってやって、これがひっくり返ればいい。ね。
กินกัน
はい。
ให้เป็นอย่างนี้ครับ
เมงโกะ
ครับ
めんこ。
ตีไปเสร็จแล้ว
Japanese めんこ。
ครับ ถ้าทำอย่างนี้
で、これ、これがチェンジする。
อืม
หมายความมีความหมายไหมคะสองร้อยกับสามร้อย
อันนี้สองร้อยคะแนนครับ
อ๋อ
อันนี้
硬いじね。だって、ここがか、
แปดสิบ
อ่าแล้วมีคู่ต่อ
แปดร้อยห้าสิบคะแนน
ひっくり返り
คู่คู่แข่งขันใช่
やって
ครับ
ไหมคะ
やってみてごらん。
ก็หลายคนก็ได้ครับ
อ๋อเราเล่นกันสองคน
ครับ
ใช่ไหมคะแจกกันกี่แผ่นอะเริ่มต้นเกมทั้งหมดมีกี่ใบคะ
こ、これ、こ、こっちがこうね。
全部で何枚あるんでしたっけ？これ、これも決まってないんでしたっけ？
な、決まってないと思うよ。
แล้วแต่ครับ
最初はね。
แล้วแต่
อ๋อก็ชุดหนึ่งอืมแล้วแล้วอันนี้มีความหมายอะไรไหมคะ
ไม่กำหนด ครับ อันนี้ภาพโบราณญี่ปุ่นครับ
こうお相撲さん。
อืม อย่างนี้คือฮีโร่ของเขาหรือว่ายังไงคะ
双葉山。
นักแสดงเก่าๆครับ
อ๋อนักแสดง
ลำลำลำญี่ปุ่นอืม
ญี่ปุ่นโบราณ
はい。
อ๋อ
あの、昔の武将、強い人ね。
อันนี้ เออ
こうお相撲さん。
อันนี้นักกีฬาซูโม่ครับ
นักกีฬาซูโม่อ๋อ
อืม
で、これは平忠盛。へ、へ。
เหมือนเป็นทหารครับเก่า
อ๋อ อ๋อ
ๆอันนี้ก็เป็นทหาร อันนี้ก็นักแสดง
อืมทหารกับคือคนสำบุคคลสำคัญ
おばんじゅうかぶ、かぶ。
ครับ
แต่ไม่ไม่ใช่อ่ามีชื่อเสียงไม่ใช่พวกเซเลบถ้าพูดถึง
มีชื่อเสียง ไม่ใช่ครับ
ถ้าพูดถึงปัจจุบันก็คือเซเลบเซเลบริตี้อะไรพวกนี้
เออ
แล้วก็เราก็เวลาตีลงไปนี่ก็คืออยากเปิดก็เปิด
ครับ
อ่ะอีกข้างหนึ่งอยากเปิดก็เปิดใครได้แต้มมากกว่าสมมุติคนนี้ได้แต้มมากกว่าก็ได้ก็ชนะถูกไหมคะคือต่างคนต่างเปิด
ครับ อืม
อ๋อโอเคเข้าใจเวียงเวียงปุ๊บอ่าถ้าหงายนี่ก็คือได้ได้คะแนนตามนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะเมงโกะ
เบง
ซึ่งคณะทำงานได้นำเครื่องแต่งกายของเล่นและการละเล่นของทั้งสองประเทศมาเสนอนะคะ ให้ทุกครอบครัว ได้ร่วมกัน ประดิษฐ์สร้างสรรค์และเล่นสนุกกันตลอดครึ่งวันเช้า
このワークショップの内容は、両国の伝統的な衣装、そして
ชู มิสเตอร์ชิมิสุ เคเอสุเกะ เชิญ กล่าว เชิญกล่าวค่ะ
それではまず、えー、九州国立博物
並びに今後の日本とタイとの友好の架け橋の一助となられんことを心から思います。
ท้ายนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านทั้งผู้ช่วยช่วยเตรียมงานและผู้ที่มาเข้าร่วมกิจกรรมทั้งชาวไทยและชาวญี่ปุ่นทุกท่านขอให้พรให้ทุกท่านมีความสัมพันธ์อันดีซึ่งกันและกันและเป็นสะพานเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างไทยและญี่ปุ่นต่อไปในอนาคต
Can you speak English?
ลำดับต่อไปนะคะเป็นประธานฝ่ายไทยนะคะขอเรียนเชิญผู้อำนวยการสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินายอนันต์ชูโชติกล่าวเปิดกิจกรรมค่ะ
เอ่อเขาเขาเรียกว่าอะไรคะทำ
กังหันลม
อ่าภาษาญี่ปุ่น
คาคุรุมะ
คา
揃えて
คาซาคุรุมะ
バック。はい。はい、それから
แล้วก็เอามาวางซ้อนกัน
それと、
อ่ะ
วางซ้อนใช่ไหมคะ
แล้วก็เอา
はい、これ何でしたか？
อ่ะเอ๊ะเมจิเมรุ
目打ち。
เมรุจิ
目打ち。
เมรุจิ
เมรุจิ
แล้วก็
เครื่องมือนี้เป็น
綺麗に合わせてね。
เมรุจิ
綺麗に合わせて。
แล้วก็เจาะตาม
All point.
เจาะเจาะรูเหรอคะอันนี้เหรอ
All point.
อ่ะทุกรูเลย
ที่เป็นรูรูใช่ไหม
อ๋อทำแนวไว้ใช่ไหมคะทำแนวไว้แล้ว
อืม
นี่ก็คือเจาะ
อืมแค่นี้ใช่ไหมคะอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเนาะอืม
はい。
ก็โอเคอ๋อ
両方ともね、合わせて、合わせて。
อันนี้เจาะอะไร
はい。All point. これね。
เจาะตามรูเลย
อ่ะทุกรู
のの。
โอเค
すいませんね。
จบครบละครบ
これを敷きます。
อันนี้เจาะอะไรคะ
หมดแล้วใช่ไหม
เจาะแล้ว
All point.
อ่ะมีลืมไปรู
อันนี้ลืม
ตรงนี้
อ๋อมีสองรูเหรอคะ
ฮะ
あの、こちら日本、
โอ้
あの、タイの学生さんのボランティア。
สองรูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
はいよろしく
เป็นคนไทยหรือเปล่าคะหรือว่าเป็น
ครับเป็นคนไทย
โน้
โอเค ครบไหมคะไหนน้องดูสิ
เป็นล่ามเฉพาะงานนี้
ใช่แล้วครับ เสร็จแล้ว
ได้นะคะ
แล้วก็はい
はい、そして、はい、型紙。
อืม
まず
はい。
左左左ですね。
うん、
左
はい。まず、グリーンの、はい。グリーンカーブ。
ว่า
緑ね。め左じゃないな
<laughs>
<laughs>
ろくじ、ろくじ。
ท
うん。
อะไรคะ
ำทำเส้นตามถ้าเป็นสีเขียวก็ใช้เส้นนี้แล้วก็เอาดินสอวาดตามเส้น
ว่าตรงไหนอะ
วาดวาดโครงไงวาดขอบ
これを見てください。この通り、このポイントでこれ。ね。
วาดขอบเนอะ
นี่เหรออันนี้ก็เขียวก็ต้องวางไงนี่เหรอ
เขียวตามเขียวนี่ไงคะ
จับ เนี่ยตามรอย
เนี่ย
ใช่ใช่
อันนี้คือแบบเขียวก็คือเส้นมาจบตรงนี้
เดี๋ยวเส้นตรงนี้ใช่ป่ะ
อ่า
ใช่แล้วครับ
นี่นะ
อ่าแล้วก็กรีดลากไป
อ๋อโอเค นี่นะ
はい。全部、all point。
อ่าแล้วก็อะไร
OK?
อ๋อมีความหลายเนาะ
เส้นเขียวเสร็จแล้วก็เส้นแดง
だからね。
แล้วเส้นแดงไว้อีกแผ่นหนึ่งครับ
อ๋อก็ก็มีแผ่น
แผ่นแรกจะเป็นเส้นเขียวใช่ไหมมีสองแผ่น
うん。
แผ่นข้างล่างแผ่นข้างล่างจะเป็นเส้นแดง
หนึ่ง สอง
อ๋อเราต้องพลิก
では、
พลิกขึ้นมา
ใช่
まず、
ทำเส้นแดง ข้าง
green line
ใช่แล้ว
ล่าง
っていうの
อันนี้ครับ
นี่นะ
ไม่ใช่เส้น นี้
Green line。
ฮะ
ลงมา
นี่ไม่ใช่เหรอนี่
ไม่ใช่ ครับ
Green line。
นี่นี่ไง นี่ไงจุดนี้จุดนี้ไงก็ถูกแล้วใช่ไหม
เอ๊ะ มีมันมีจุดข้างล่างอยู่ครับอันนี้
อ๋อจุดนี้เหรอแล้วนี่ถูกก็ป่ะฮะ
ไม่ใช่ครับ
อุ้ยตายละ
はい
เอ๊ะผิดแล้วว่า
消しゴムがありますか？
นี่นี่ต้องต้องต้องอันนี้อ่า
ต้องมานี่อ๋อไอซี อ๋อผิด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 
はい、next line where?
อ๋อ
Where the next line?
นะ
Where the next line? ちょっと待って。No. This line. This line.
โดโมอาริกาโต
This line. This side, okay よ。はい。
ครับตามเข็มนาฬิกา
そうして。
หลาน
แดงขอบคุณหรือยังคะ
ขอบคุณภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรคะ
โดโมอาริกาโต
โดโมอาริกาโต
ดัดหรือว่าตัด
ไม่ได้ตัดตัดเฉย
ดัดใช่ไหม
ดัดดัดให้หน่อย
ๆยังไงก็ได้
อ๋อใส่ใส่อันนี้ไปหรือยังคะ
ใส่แล้วนี่ไง
อ๋อโอเคนี่ตามนี้เลย
ยังไง
แต่เอาเอาชายเอาตรงชายให้มันม้วนๆไงมันจะได้ไม่หลุดออกมา เออนั่นแหละ
มันไม่ไปอ่ะ มันไม่ไปได้แล้วเหรออ๋อไม่ให้มันหลุดได้
โดโมอาริกาโต